ปายจ๋าแม่เจี๊ยบจะถามคำถามน้องปายนะคะนะคะเนาะแม่เจี๊ยบจะดูว่าน้องปายฟังคำสั่งรู้เรื่องไหมนะคะ แม่เจี๊ยบอยากรู้ว่ามีเด็กๆนั่งอยู่ในบ้าน เด็กคนไหนนั่งในบ้านคะ กี่คนคะนับค่ะ
สองสาม
สามนับได้สามเท่ากับสามไหนคะนั่งในบ้านโอเคค่ะ คราวนี้น้องปายจ๋าฟังแม่เจี๊ยบนะคะมีเด็กอยู่คนหนึ่งอยู่นอกบ้าน ไหนคนไหนอยู่นอกบ้านคะ คนไหนอยู่นอกบ้าน เอาคนที่อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่อยู่ในบ้านคนไหนอยู่นอกลูก
หนึ่ง
เด็กคนไหนอยู่ข้างนอกเด็กคนไหนอยู่ข้างนอก
นี้อยู่ข้างนอก
อ่ะเมื่อกี้คนนี้อยู่ข้างในแล้วเด็กคนไหนอยู่ข้างนอก
นี่
อ่ะกี่คนคะนับค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง นับได้หนึ่งเท่ากับ
หนึ่ง
ไหนคะ โอเคคราวนี้น้องปายดูของแม่เจี๊ยบนะลูกแม่เจี๊ยบอยากรู้ว่า มีแมวอยู่บนหลังคาไหนแมวตัวไหนแมวอยู่บนหลังคาเอาตัวที่อยู่บนหลังคานะคะ กี่ตัวคะบนหลังคา
หนึ่ง
เอาตัวที่อยู่บนหลังคาตัวอยู่ข้างล่างไม่เอานับตัวที่อยู่บนหลังคาลูก
หนึ่งสอง
สองไหนคะไหนสองคะ โอเคค่ะเยี่ยมค่ะ